รอไอชามามิทำกับข้าวให้ก็พามานั่งชิงช้าใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะส่งจูบได้ไหมมา มา ชายิ้มหวานดีกว่าลูก ยิ้มหวาน ให้เด็กนี่หน่อย ไหนดูฟันสิ ฟันเป็นไงมั่ง ดูฟันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้เหรอจ๊ะ แปรงฟันนะแปรงฟันแปรงฟัน แปรงฟันกันเถอะ หิวข้าวยังจ๊ะ ยังเหรอจ๊ะ กินปลาไหมลูก กินปลา ดูสิ ไปฟาดอะไรมาเนี่ยแดงเลยนะใต้ตาเนี่ยลูก เจ็บไหมลูกฮะโอ้โห โอ้โห จ๊ะไม่เป็นไรลูก หายแล้วหายแล้ว รถแบตเตอรี่หมด ดู200เหรียญ มันมี200เหรียญกับ259แต่คิดว่าใช้ไม่ถึงหรอกเพราะมันมี3ปีวารันตี ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาเปลี่ยนลูกใหม่ แบตเตอรี่ที่ไปซื้อมาเมื่อกี้200กว่าเหรียญ259เหรียญ ถ้าเกิดเอาแบตไปคืนเดี๋ยวมันคืนให้22เหรียญ เดี๋ยวก็เริ่มเปลี่ยน มาพร้อมฝุ่น เขามาตัดหญ้าพอดี ฝุ่นเข้ามา แบตออกมาแล้ว ถอดแบตมาเดี๋ยวก็ใส่เข้า เก็บลูกพลับหลังบ้านปีนี้ได้กินเยอะ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่ เป็นพวงเอาห่อไว้ ห่อเอาถุง มาห่อไว้ เดี๋ยวเก็บไปไหว้พระเก็บมาชุดนึงก่อนเดี๋ยวกินไม่ทัน ลูกพลับเดี๋ยวจะแบ่งใส่จานขึ้นไปไหว้พระ เอาขึ้นไปไหว้พระ นี่ส่วนหนึ่งนะ ยังมีเหลืออีกเยอะเลย กินจนหายยาก เองสิกินน้ำยังไง ไหนยกแก้วกินน้ำสิ ยกแก้วกินน้ำสิจ๊ะ อันไหนอันไหนอันไหนไม่ต้องมายิ้มหวาน เออเก่งจังเลย เก่งจังเลย ไอ้แค่คนดีที่เท่าไหร่ คนดีที่เท่าไหร่คะหนึ่ง โอ้โห หมดแก้วยังเอาน้ำอีกไหม เอาน้ำอีกไหมจ๊ะ จ๊ะ เอออร่อยไหมลูก อร่อยไหมจ๊ะ เออร่อยไหมลูกไหนกินน้ำอร่อยไหมจ๊ะ โอ้โหโอ้โหอร่อยไหมลูก โอ้โหโอ้ย ให้เด็กกินมั่งได้ไหม ไม่ได้
โคมไฟลูกเขาเรียกว่าโคมไฟ
เหรอคะ พูดเพราะใช่ไหม พูดเพราะใช่นะ
จ้ะ
หนูพูดเพราะอยู่แล้วอะบอกสิลูกใช่ไหม
ได้หนึ่งข้างแล้วค่ะ ใช่จ้า
หนูพูดเพราะอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ยาย
เอาสีเหลืองใช่ไหมคะ
จ้ะ
สีเหลืองใช่ไหมคะ
จ้ะลูก
จ้ะสิลูกไม่เอาอ่ะจ๊ะ
ไม่เอาสีเหลืองเอา
พูดดีๆลูกพูดจ้ะ พูดกับยายพอๆกับยาย
สีขาวเหรอคะ ไม่เอาขาวเหรอคะ
ไม่เอาอ่ะจ๊ะ เอาสีอะไรจ๊ะ
เอาสีอะไรคะ
เอาจ้ะพูดสิเอาจ้ะ เอาจ้ะ
เอาสีม่วงไหมคะ
ยาสีเหลืองมา สีม่วง
เลยผมทรงนี้กับผมหน้าม้าที่ไม่เท่ากัน นะจ๊ะ
อย่าว่าหนูเนาะบอกงี้ ถุงหน้าม้าหนูสวยนะ
นะนี่แหละเขาเรียกว่าม้า
เน่เดี๋ยวไม่เอาให้
น่ารักจังเลย
เดี๋ยวไม่เอาให้ลูก
ยิ้มหวานกันลูกดีใจไหมดีใจไหมดีใจ
บอก daddy เร็วๆเดี๋ยวมันปิด Costco
ไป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 
มามีทายาให้ ทำไม แบบไม่
กี่โมงแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวฉันขอวิ่งเข้าไปเอานี่ให้ลูกก่อน นี่เดี๋ยวไม่ไปเอายาให้แป๊บนึง
4:19 Costco ปิด6 โมง
มามีไม่ได้เอาเอ็กซ์มา นี่สามจ้า อย่าเพิ่งสิเพิ่งเอาออกสิ
ถ่ายรูปลูก
อันนี้เนี่ยมาใส่กลับเข้าไปเป็นด้วยนะ
ถึง Costco แล้วจ้า แล้วเราก็จะไปซื้อของใช่ไหมจ๊ะ มิ้นหมวย ยิ้มหวาน มิ้นหมวย
นั่งให้ดีลูกนั่งให้ดี
ไปลูกไปต่อถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้ว decoration ก็เริ่มมา 1,400เหรอต้นนี้โอ้โห ซื้ออะไรลูก มีของเล่นให้ลูกไหม
นี่ก็ที่รถอันนี้รถ
เดี๋ยวหน้าหนาวหนูต้องใช้นะเนี่ยที่นอนเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะหรือรถเข็น รถเข็นกับ ไหนอ่ะ
หนูจะยกน้ำเองเหรอลูกไหนยกน้ำสิ
ไหนยกยังไงลูกยกยังไงอ่ะเร็วๆรีบยก
เดี๋ยวดิยกให้ ยกน้ำสิลูก เราเอากินน้ำของเคิร์กแลนด์ไม่ได้เอาน้ำของเคิร์กแลนด์
เออเราไม่ได้เอาน้ำนี้ไปลูกไป
ระหว่างรอยายๆที่ถ่ายรูปหน่อยยายยิ้มให้หน่อยดิหน่อย ยิ้มหวานจุ๊บด้วยมือ มาอีกมาอีก ทำไง มามีหมาอย่างเลยสิ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ซื้อนิดเดียว บอกว่าจะซื้อนิดเดียวก็เต็มรถทุกทีเลย
ยาย อยากไปกินข้าวไปหมด
นี่เหรอ
ไม่รู้จักมอง
แล้วมาฝั่งนี้เหรอจ๊ะ
เอาเร็วๆแววโต๊ะก่อนเร็ว
ไหนป้าปาอยู่ไหนวันนี้เรามากินข้าวร้านซูชิไฮ all you can eat ใช่ไหมคะ
เอาไปเอาโต๊ะ
ป่ะ หนูจะเอาอะไรคะ
and
หนูจะสั่งอะไรคะ
เมื่อกี้สั่งไอ้นี่ยังเทอริยากิยัง
สั่งแล้ว หนูจะเอาอะไรจ๊ะเอาเท่านี้ก่อนมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
and ไม่เอาอะไร เอา
เมนูได้รัน
โอเค Can I have this right now and I order later?
จะ เดี๋ยวมันร่วงนะจ๊ะ
ไม่เก็บให้ไม่เก็บให้ ไม่เป็นไรหล่นก็เก็บหล่นก็เก็บ ชวนกินสิลูกกินสิกินเลยค่ะไม่เป็นไรกินเลยลูกเอาช้อนเอามือจับค่ะ <laughs> ช้าเอามือจับลูก
<laughs>
เออ เก่งมาก เก่งมาก
หิวแล้วเนี่ย
หิวสิมันเลยเวลาเขากินแล้ว มันเลยเวลากินข้าวหนู
โอ้โห กินช้าๆอย่าเพิ่งใส่เขาเยอะเพราะเขาควบคุมการกินไม่ทันเดี๋ยวเขารีบยัดยัดยัดปากเดี๋ยวติดคอ
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
หมดแล้วค่อยเติมหมดแล้วค่อยเติม
เออเออเอามา
นางหิว
เอาสั่งมาสั่งมา
กินปลาอร่อยไหมลูกปลาแซลมอน
มันไม่มีเส้นให้กินด้วยนะชาอุด้ง
อาชากินเส้นไหมลูก ดูโทรทัศน์เหรอคะ
Chicken wing ลูก Chicken wing ช่างมันลูกมันเลอะก็ช่างมัน อ้าว ข้าวกับปลาลูก วัว Chicken wing Chicken wing ใช่ไหมคะเนี่ย chicken wing อยู่นี่นะคะ นี่ข้าวอยู่นี่นะลูกข้าวกับปลา มีแกะไก่ให้
เย
อืม้
เรียกยายใช่ไหม อืม
อืม ดูยายโอ้เก่งมาก
ยาย
เอาลูก
ไม่เอาตะเกียบแบบนี้นะลูกนะ
ไม่ได้นะมันเผ็ดลูกอะไรเนี่ย
มันเผ็ดลูกไม่ได้ลูก มือน้อยๆนี่นะ
เอามาข้าว
ใช่ไหมจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีปลา yellowtail
อ๋อ โอ้ร้อน อืมแครอทลูก
นี่ทุกคนอิ่มหมดแล้ว
โอเคมามิไปล้างมือเดี๋ยวหนูค่อยไปล้างลูกหนูกินให้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปล้างทีเดียว
ทุกคนอิ่มหมดแล้ว เหลืออนิชายังกินไม่อิ่ม ยังกินอยู่เรื่อยๆ
กิน กิน กินก่อนกินไปเรื่อยๆลูกกินให้อิ่ม เอานี่ใส่ถุงเดี๋ยวหาย
จ๊ะเอ๋อะจ๊ะจ๊ะ จ๊ะจ๊ะ
อิ่มไหมยาย กินอะไรอีกไหม ไอติมไหมอย่าไปดึงสิใส่แล้วก็อย่าไปดึงสิ
มิดหมวยเหรอมิดหมวยเหรอมิด
ดีๆใส่ดีๆมามิทำให้มามิทำให้นี่ไง เออ เอ้ยสวยละสวยละ สวยละ
เอาออกทำไมอ่ะลูกที่ยังไม่ถ่ายรูปเลย
เอาให้เดี๋ยวดีถ่ายรูปก่อนให้เดี๋ยวดีถ่ายรูป ให้เดี๋ยวถ่ายรูป
หนึ่งจ้ายิ้มก่อนดิยิ้มหวาน
อ่ะ
ยิ้มหวาน
ทำดีๆทำดีๆมามิทำให้ เดี๋ยวมันหักลูก เออใส่เองใส่เองอ่ะใส่เองสวยละสวยละสวยละเออ ไหนยิ้มหวานให้ daddy ก่อน เอาให้มามีมา ขี้ด้วยนะเนี่ย
อาชา thank you หนูอยากได้บอลลูนใช่ไหมอ่ะรอก่อนหนูนั่งรอหนูนั่งรอลูกหนูนั่งรอ นั่งรอนะคะรอนะคะรอนะคะ รอนะคะไอ้หมวย พี่เขากำลังทำให้อยู่รอก่อนลูกรอก่อนลูกเดี๋ยวแป๊บนึงลูกรอก่อนรอก่อนรอก่อน นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนะคะ พี่เขากำลังทำให้อยู่นี่บอลลูนของหนูใช่ไหมคะนั่งใกล้ๆเดี๋ยวนี้นี่ ใช่ไหมคะเอาไหมจ๊ะเอาสีไหน ชอบไหมเอาสีไหนจ๊ะ เอาสีไหนจ๊ะ เอาไหมลูก ไม่ชอบอ่ะจ๊ะ